3 Minutes with MindDojo วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าเมื่อคำนึงถึงงานขายแล้ว Design Thinking เกี่ยวข้องอะไรด้วยนั้น วันนี้ 3 Minutes with MindDojo มีคำตอบค่ะ เรามักเชื่อกันว่านักขายที่ประสบความสำเร็จนั้น จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของตนเองอย่างแม่นยำเพื่อที่เวลาลูกค้าสอบถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ จะได้ตอบคำถามลูกค้าได้อย่างแม่นยำมั่นใจ และช่วยเพิ่มโอกาสในการปิดการขายได้ด้วย แต่คำถามคือ แล้วความเชื่อเดิมๆแบบนี้ในปัจจุบันสำหรับนักขายยังถูกต้องอยู่หรือเปล่านะ ทาง MindDojo พบว่ามีกระบวนการคิดกระบวนการหนึ่งที่สามารถตอบโจทย์การขายในยุคปัจจุบันได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือกระบวนการ Design Thinking ค่ะ ซึ่ง Design Thinking นั้นมีขั้นตอนหนึ่งที่นักขายที่ดีจะต้องโฟกัส นั่นก็คือการ Empathize ค่ะ Empathize คือการทำความเข้าใจปัญหาที่ลูกค้ากำลังเจอ และประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับ หรือถ้าให้ความจำกัดความสั้นๆ นั่นก็คือการเอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะ แล้วทำยังไงล่ะ ถึงจะเรียกว่าการเอาใจเขามาใส่ใจเรา อย่างแรกเราต้องมี mindset ที่มองในมุมมองเดียวกับลูกค้า มองปัญหาของลูกค้าเป็นปัญหาเรา เพราะหากเราเริ่มต้นด้วยปัญหาเดียวกับลูกค้า เราก็จะสามารถหาความต้องการของลูกค้าได้ค่ะ เพราะบางทีเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าลูกค้าต้องการอะไรใช่ไหมคะ ซึ่งทัศนคติแบบนี้ถือเป็นทัศนคติของการเริ่มต้นเป็นนักขายที่ดีค่ะ อย่างที่ 2 เมื่อเรามี mindset ที่เป็นมุมมองเดียวกับลูกค้าแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้นั่นก็คือ ปัญหาของลูกค้า และประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับ เพื่อที่เราจะได้หาผลิตภัณฑ์ หรือ solution ที่ตอบโจทย์ได้ตรงความต้องการของลูกค้าค่ะ วิธีที่จะทำให้เราเข้าใจปัญหาของลูกค้าที่พวกเขาเจออยู่ในปัจจุบัน MindDojo ขอเสนอ 3 วิธีเบื้องต้น ที่จะทำให้เราเข้าใจลูกค้ามากขึ้นค่ะ 1. การเข้าไปคลุกคลีกับลูกค้า เพื่อที่จะมีส่วนร่วมกับประสบการณ์ของลูกค้าจริงๆ ยกตัวอย่างเช่น สมมติลูกค้าเราชอบออกกำลังกายใช่ไหมคะ เพื่อที่จะมีประสบการณ์ร่วมกับเขา เราอาจจะต้องไปเข้าร่วมหรือเล่นกิจกรรมนั้นกับลูกค้า เพื่อที่จะได้ข้อมูลและมุมมองจากลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ 2. การสัมภาษณ์ เป็นวิธีการง่ายๆ ที่จะได้ข้อมูลจากลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์หน้างาน หรือการพบปะกันตามสถานที่ต่างๆ หากเราต้องการข้อมูลของลูกค้าที่มากยิ่งขึ้น เราอาจจะต้องมีการนัดวัน หรือใช้เวลาในการสัมภาษณ์มากยิ่งขึ้น ซึ่งวิธีการนี้ถือเป็นวิธีการที่เข้าใจปัญหาลูกค้าได้ดีอีกวิธีการหนึ่งค่ะ และส่วนสุดท้ายคือการสังเกตการค่ะ การสังเกตพฤติกรรมของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเรียน หรือแม้กระทั่งการกินการอยู่ การสังเกตสิ่งเหล่านี้เป็นข้อมูลที่จะนำไปสู่การขายที่ดีค่ะ จะเห็นได้ว่าการจะเป็นนักขายที่ประสบความสำเร็จในปัจจุบันได้นั้น ต้องเริ่มจากการเข้าใจลูกค้ามากกว่าการเข้าใจแค่เพียงผลิตภัณฑ์ของตัวเอง ซึ่งในภาวะแบบนี้ การเข้าใจลูกค้าถือเป็นประเด็นสำคัญที่สุดที่นักขายจะต้องคำนึงถึง เชื่อว่าหากนักขายนำ3เทคนิคนี้เข้ามาช่วย การขายจะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณอีกต่อไปค่ะ